ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดสว่างชาติ ประชาบำรุง เนาะมานิมนต์ <laughs> แม่นางกวักกลับบ้านนะฮะได้มา3องค์สุดท้าย กลับไปแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ชุดนี้ที่ผมมารับเนี่ยคือ3องค์สุดท้ายแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
วันนี้สองไกด์ป่วนนะคะ มาอยู่กันที่วัดสว่างประชาชาติบำรุงนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ ที่เห็นคนเยอะๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เรามาบูชาแม่นางกวักนะคะ ตามหมอผีเสาวรีนะคะ ที่บอกว่าถ้าใครอยากรวยอยากปังอยากเฮงนะคะ แล้วก็ใครที่ค้าขายไม่ได้มานานมากนะคะ ก็สามารถที่จะมาบูชาแม่นางกวักที่นี่ได้นะคะ มีทั้งแบบองค์แบบตั้งโต๊ะนะคะ แบบเหรียญก็มีให้บูชากันนะคะ ตอนนี้นะคะถือว่าเป็น พื้นที่ที่คนเยอะมากแล้วก็ฮิตมากอีกที่ที่หนึ่งเลยนะคะ ที่วัดแห่งนี้ค่ะ ก็ถ้าใครสะดวกนะคะ มีของเยอะมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ วันนี้เรามาช่วยกันสร้างวัดกันค่ะ และวันนี้นะคะสองไกด์ฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยคาถาบูชาแม่นางกวักค่ะ ที่เรียกว่าเฮงปังที่สุดในช่วงนาทีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ